กะมาพ้อกันช่วง ช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่ายของวันที่เก้าเก้าเมษา กะ ใกล้ๆสงกรานต์แล้วล่ะพี่น้อง ก็สำหรับผู้ที่เขามารับชมเนาะ ผู้เป็น เอฟ ซี ผู้ติดตามผู้ที่เพิ่นเบิ่งคลิปช่างเขียวอยู่ตลอดเนาะที่ลงที่ลงไปคลิปใดก็ได้ แล้วก็มื้อนี้ก็คือต้นคลิปเนาะต้นคลิปก็สิเป็นไถนาอีกทงหนึ่งหน้าหน้าทงนั้นมันสิเป็นหน้าเมป่าเนาะหน้าเมป่าก็คือเอื้อยพี่สาวพี่สาวของของเมียเนาะ ละบ้านนี้ก็ตอนตอนตอนที่มาเฮ็ดคลิปอยู่ตอนนี้ตอนเดียวนี้เนาะอันนี้เป็นหน้าหน้าหน้าเมียดอกนี่หน้าเมียนี่มันสิมีแต่ห้อง แบบต้องฟ้าวไถไว้ก่อนสงกรานต์เนาะคันเป็นไปได้ก็หว่านไปเลยก็แห้งดีหน้าทงนี่มันสิเป็นห้องเป็นห้องน้ำน้ำสิท่วมมันก็ดินดินนี่คือสิเป็นประมาณว่าฝนมาต้องใส่ล้อเหล็กละมันมื่นมันมื่นดินตัวนี้ตอนนี้ก็ถือว่าแข็งแข็งแข็งปานดินโพ่นหมดละเบิ่งจากสีดินเป็นออกสีเหลืองๆจังหน่อยเนาะก็ถือว่าไถไปได้อยู่กับสิบ่ค่อยเข้าปานใดดอกบ่เข้าเลิกปานใดดอกมันแข็งมันแข็งก็ก็อยู่ต้นคลิปที่ไถอยู่นั่นที่ไถอยู่นั่นมันเป็นหน้าดินทรายเนาะต้นนั้นเพิ่นบ่ได้จูดเฟียงหน้าเพิ่น <laughs> ก็หันหันหันมาเว้าถึงรถไถดัดแปลงเขาเนาะก็สิมาทบทวนความจำจังหน่อยเนาะความจำจังหน่อยสำหรับผู้ใดได้รถไปกำลังไถนาอยู่ตอนนี้เนาะมันฝนบ่ตกเฮาก็ต้องไถแล้วล่ะมันสิสงกรานต์แล้วแห้งๆก็พยายามไถเอาไถเอาขูดๆไปจังซั่นล่ะเขาเนี่ยบ่เขาเนี่ยไถถ่าดีกว่าถ่าไถ <laughs> สิเกียนแน่ก็ก็บ่เป็นหยังดอกถือซะว่าซ้อมซ้อมมือไปนำก่อนเฮาสิเอาจริงเนาะละสำหรับผู้ใดได้ไปก็สำหรับพ่อสมชายเนาะก็สิเป็นมื้ออื่นวันที่สิบก็สิได้ไปล่องรถอยู่เฮียนเพิ่นพุ่นละมื้ออื่นคันแม่นคันแม่นผู้เพิ่นถ่ายให้บ่ยากปานใดก็เพิ่นก็สิถ่ายให้อยู่ดอกถ่ายคลิปให้อยู่ดอกฮะก็มาสิมาทบทวนความจำจักหน่อยเนาะนี่ก็สำหรับตัวนี้เด้อผู้ใดได้ไปก็พยายามเบิ่งขี้เมามันนี่ล่ะขี้เมามันนี่ล่ะอย่าสิให้มันเบี่ยงไปทางซ้ายเนาะพยายามดึงเข้ามาให้มันอยู่ทางขวาจักหน่อยดึงเข้ามาให้มันแล่นไปทางขวาน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเนาะก็สิประมาณสิบห้าองศานี่ล่ะประมาณนี้ล่ะให้มันเฉียงมาทางขวาจักหน่อยเนาะจักสิบห้าองศาเพื่อว่าสิให้มันดันผ่านไว้บ่ให้รถเป๋เนาะบ่ให้รถเป๋ สำหรับ ตอนนี้ก็มันมันดินแข็ง ดินแข็งจังหน่อยเขาก็ต้อง เขาก็ต้องย่อนสปริงลงมาเนาะการย่อนสปริงลงมาคือเฮ็ดสปริงอ่อน สปริงคาถ่ายนี่เนาะ สปริงคาถ่ายก็คือเขาหมุนลงมา หมุนให้ หมุนให้มันเหลือเกลียวหน่อยๆว่าเถอะ หมุนหมุนลงมาเนาะหมุนลงมาเพื่อว่า สิ สิให้ สิให้ตัวนี้นี่เวลาเขากดลงมาสิให้ขี้เมานี่มันกระดกขึ้นไปจังหน่อย เนาะผานก็สิเข้าผานก็สิเข้าดินไปลึกเนี่ยจังหน่อย เนาะในเมื่อว่าเขา เขาย่อนตัวนี้ลงมาแล้วเนาะ เขาย่อนลงมาก็คือเขาเขาหดเกี่ยวมันเข้ามา บ่ บ่บ่บ่แม่นเฮ็ดให้เกี่ยวมันเพิ่มขึ้นเนาะ ก็คือเขาหมุนลงมาแล้วหมุนลงมา หมุนลงมา สปริงมันก็สิอ่อน เนาะหลักการ กะคันเขาหมุนลงมาแล้วมันก็มาสัมพันธ์กับตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะก็สิผู้ใดได้เฮ็ดไปแล้วก็สิเบิ่งออกอยู่ดอกว่าตัวนี้คือหยัง ตัวนี้ก็คือแขนยกมันเนาะ ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวตัวข้างบนนี่คือแขนยกเนาะ ตัวนี้ที่สร้างบอกว่ามันเป็นกระบอกไฮดรอลิกกันละถ้าเปรียบเป็นกระบอกไฮดรอลิกเนาะ ตัวนี้เนาะ นี่เนาะ ละ ถ้าเฮาหดตัวนั้นแล้วเฮาก็ต้องมายืดตัวนี้ เฮาหดสปริงเฮาก็ต้องมายืดตัวนี้ออกเพื่อให้ให้ให้มีแรงกด ให้มีแรงกดตัวนี้ก็อย่าลืม ให้มันมีแรงกด มันยังเข้ามันยังไถเข้า ถ้าเฮาบ่ยืดตัวนี้ออก มันไถไปยังไงมันก็สิเด้งดองๆคือเก่าเฮาต้องยืดตัวนี้ออกจังหน่อย ยืดยืดตัวนี้ออกจังหน่อยนี่มันสร้างเฮ็ดไว้อยู่นี่เกี่ยว ปรับได้หมุนให้มันยืดออก เพื่อให้มันมีแรงกด ให้มีแรงกดไปหาผานทั้งสองข้างเนาะ ละ ตัวนี้ก็คือกันตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้ก็คือแขนกลางเนาะแขนกลางนี่ก็มีหน้าที่ปรับให้ ผานหน้ากับผานหลังมันกินเสมอ เสมอกัน บ่เสมอก็ให้ใกล้เคียงกัน สิมันเสมอกันเป๊ะมันก็เฮ็ดยากอยู่ดอก <laughs> ถ้าเป็นผู้บ่บ่ทันได้เก่งเนาะ นี่เนาะหมุนหมุนตัวนี้เนาะ ถ้า ถ้าผานหลังบ่เข้า ผานหน้ากินหลาย กินหลายเกินไปก็ให้เฮายืดออก ยืดออกยืดตัวนี้ออกให้มันยาวออก หมุนให้มันยืดออก หมุนให้ยืดออกหมุนทีละหน่อยหมุนหมุนอย่าหมุนหลายหมุนทีละหน่อย หมุนทีละรอบ คือเครื่องรอบหมุนไปหมุนไปแล้วก็ไถเบิ่งหมุนไปแล้วก็ไถเบิ่ง ถ้ามันเสมอกันแล้ว เสมอกันแล้วก็ปล่อยเลย ปล่อยเลย แล้วก็มาปรับตัวนี้ให้ให้มันพอดี เฮากดเท่าใด ถ้าเฮากดลงมาหอดข้างหลังนี่เนาะ กดลงมาหอดมันให้ให้มันล็อกเองเนาะ กดแขนยกนี่เนาะ แขนยกนี่เนาะให้มันมาทางหลังเนาะ อันนี้ผู้ผู้ใดมีรถแล้วได้จังสิเข้าใจผู้ใดบ่ทันมีรถสิบ่เข้าใจ นี่เนาะ ให้เฮากดตัวนี้ลงมา แล้วก็เฮาก็เลียนไปเลย เฮาก็เลียนไปเลยเลียนไถนั่นแหละเลียนไถไปเลย มันเสมออยู่หม่องใดเฮาก็ เฮาก็เอาหม่องนั้นล่ะเป็นเกณฑ์ หน้าแต่ละคนแต่ละท่านก็สิบ่คือกันบางท่านก็สิหญ้าหลาย บางท่านก็สิดินอ่อนบางท่านก็ดินแข็งบางท่านก็ดินทม นั่นล่ะ บางท่านก็แข็งบางท่านก็อ่อน ก็ปรับเอาปรับหาเอามันบ่มีสูตรใดตายตัวเนาะ สูตรใดตายตัวเพราะว่าช่างก็สิเฮ็ดไว้หูที่สองนี่เนาะตัวนี้คันเป็นตัวนี้เนาะ เป็นหูที่สอง เป็นหูที่สองนั่นล่ะเป็นหูมาตรฐาน ตัวนี้ก็ถ้ามีสี่หู มีสี่หูก็สิอยู่ประมาณหูที่สองที่สาม เนาะสองสามข้างบนสองสามสองสามข้างบน ถ้าเป็นปกติ มีสามหูช่างก็สิ เอาไว้กลาง เอาไว้กลาง สำหรับเฮาท่านได้เก่งเนาะเอาไว้กลาง เอาไว้กลางสำหรับผู้ท่านเก่งคันเป็นผู้ใดเก่งแล้วปรับเป็นแล้วไถจนชินแล้วไถได้ ผ่านหนึ่งหน้าสองหน้าแล้วก็ค่อยเฮ็ดหาเอา ปรับหาเอา บ่ยาก บ่มีหยังยากเกินเฮา เนาะเพราะว่าช่างแต่งให้แล้ว ช่างคิดเผื่อไว้แล้ว คิดเผื่อไว้แล้วว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิไถได้หน้าแก่นหน้าอ่อนช่าง คิดเผื่อไว้ให้แล้ว มีหม่องปรับบ่แม่น บ่มีหม่องปรับเนาะ มีหูเข้าหูบ่เข้ามีเบิดให้คอยศึกษาเอา คันผู้ใดบ่ทันได้รู้ก็ย้อนมาเบิ่งคลิปเอา เพราะว่าช่างคิดเผื่อให้แล้วเผื่อให้ไว้คุแนวแล้ว ให้มันเจอกับสถานการณ์ได้บ่ทุกหม่อง ทุกบ่อน เนาะ เดี๋ยวก็ จั่งค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆก็ สิมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาเว้าให้ฟังอยู่เรื่อยๆเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็จั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้า